ก่อนนี้ตาย
เสื้อหรอไง
หัวอักย่างต้องเก่งร่มกับมังกรรุดรุดนี้เลย พลิกไปอื่นไม่ได้เมนูนี้ กับแกงส้มกีปลากล้วย แกงส้มกีปลากล้วย แกงส้มกีปลากล้วยหัวอัก ตามรุดมัน
แกงเลยเว้ย
แกงส้มหัวอักกับลูกขี้พร้าไฟและหลวง
วันจังเสียวันนี้
ก่อนนี้ตาย เรื่องร่ำเรียวนี่จะ ป้าเหลียวว่ะ ยาโบน้ำย่อยละเอียดเดียว หัวอักหัวอักหัว
เสื้อหรอไง
หัวอัก ชุดนี้ตรงแกงส้มกีปลากล้วยหัวอัก ตามชุดมันย่างต้องแกงส้มกับมังกรรุดชุดนี้เลย พลิกไปอื่นไม่ได้เมนูนี้ ได้เรื่อง
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมสถานีบรรทุงอยู่ ติดติดตามมาตลอดครับ วันนี้เราอยู่บริเวณเรือนบ่อเต้าครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าอ่าทำคลิปหรือว่า ลาวเมนูอาหารพื้นบ้านปากใต้บ้านเรานะครับ วันนี้ นายเชฟ ที่มือจะมั่งมาเลยวันนี้ ทุกร้อนก็ไปโน่นทั้งว่าก็ไปเที่ยวตา
ขึ้นเนื้อขึ้นเนื้อ
กับปัญญา
ปัญญาก็โดนหยาดนี่
บ้านเราฝนตกน้ำท่วมขึ้นรถไปโน่นเนี่ยครับวันนี้ได้เมนูที่ว่าเด็ดเลยครับก็ถือว่าน้องเขานำเสนอมาทั้งว่าร้อยเมนูนี้แกงส้มหมูอักที่ปลาก้อย
อืม
ครับเดี๋ยวไปชมวิธีการทำกันเลยๆครับอาจจะยาวหน้าลาวคลิปนี้เพราะว่าเราต้องยางมันยางกันนั้นให้ได้เดี๋ยว
โอ้ย่างไปไว้น้ำน้ำน้ำเนื้อมันย่อยหน่อยครับย่างไว้น้ำเนื้อมันย่อยมันเด็ดไอ้มันอมเละว่ะปอล่ำล้ำเลยว่ะเนี่ยถึงเด็ดก็ตัวใจไว้ปอกี่ปลากไว้อยู่มั้งเลยมั้งลาว นานไว้นั่นกำเลยเพราะว่าสมาชิกเลือดหน่อยแต่พอเทสก็เลียดเรื่องว่า
อืมเบื่อ
เกาอีมาโตไม่ทุไม่ทันแล้ว
เบื่อไก่เริ่มเดี๋ยว
เกาอีเริ่มไม่ทันกับลาว เอ้ย กลาไปเรื่อยๆนะครับกลาไปเรื่อยๆเราไม้พื้นมันเปียกหนามมั้งเลยมั้ง จ่าตะกี้ใจเย็นใจเย็นกองร้อยต้องใจเย็น ไม่ใช่เราเก่งร่มกับนี่โก้มันมากโก้มาโก้มากโก้มันยังเลือมากเลย
ตีนะ
เราเราก้นกับมากต่อเดี๋ยวใจเย็นตึงโก้กับมากยังอยู่นี่ ตึงนี้ครับเราใช้วงมาเตรียมเกลือมาแล้วตึงใครใช้ต้องเป็นไว้นะครับเราความหอมอยู่ที่ใบ ตึงเราวันนี้ตั้งเย่บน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 ใครเลยครับ อ่าอันนี้วิธีการคือวันนี้ตั้งเย่บนใครเลย ให้ใครมันอยู่ตารางนั้นไปเลยไม่ต้องให้โรยมา ให้โรยเย่แบบเนี้ยถึงไม่ต้องไปใส่เลยมันครับ
นี่คือต้มดกแกงลูกค้า
ครับพอวันนี้เนี่ยถึงปุ๊บเราไม่ต้องไปทำเลยจนว่าให้น้ำมันเดือดท่วมไปเองครับ ที่เราไม่ใช่ว่าตอนนู้นพอได้ ให้มันแยกใกล้แบบเนี้ยถึงไม่ต้องไปแต่งอะไรมันไม่ต้องไปกวนเลยมันตัวเดียว ไอ้มันก้าวมันเม็ดเลยเดี๋ยว โยยเลยมันนี่แหละ
ไอ้ยานี่หยัด
หยบหยบเลย หยวบหยวบเลยนี่โยยมันทุดๆมัน
นี่นี่ก็ว่าเสื้อเสื้อเราง่ายนะ ทราบมาพบไอ้ไอ้ดอกอ่อนนี่นะวะนะ
มาแล้ว
พร้อมแล้วไหมอ่ะ
โอ้พี่ น้ำปรุงเรียนพี่ดิ ขึ้นเกลืองได้นะขึ้นเกลืองได้นะขึ้นเกลืองได้วะได้วะได้วะ
ได้ละ
ขึ้นเกลืองขึ้นเกลืองขึ้นเกลืองวะลอยใจวะนี่ดูหน้าเตา เคยเกลืองอยู่ในนี้เลยนะครับนะเคยเลยเรียบร้อยแล้วกับตาลงไปเยน้ำเลย ลงไปไล่เกลืองได้แล้วน้ำปรุงแล้วร้อยแล้วไว้กับลูกร้อยแล้ว แกงถึงเกลืองร้อยเลย ตัวแกงต้มว่างพอดีมันต้องให้ถึงเกลือง
เครื่องที่ก็ยังนะ
กับเกลืองที่ด้วยไงครับ
คราวนี้ก็ปรุงยาแคลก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 นี่
ใส่ตรงเค้กไปก่อนนะใส่ตรงเค้กจำต้มไปก่อนกับ กับมือยีดิด อ่า ปรุงแล้วใส่เนื้อเลย ต้องไปกวนเลยมันอันนี้ เจ็ดใส่นี้ลงไปแล้วครับไม่ต้องกล่าวเลยนะใส่กล้วยตั้งไว้แล้วครับไปนั่งจอดไอ้บายใจก่อน
เอาเนาะ
ครับ
ไอ้นี่เผื่อทุกบาป
เปิดลูกกระบาบ เปิดลูกกระบาบเปิดลูกกระบาบ
พี่โทษ
เปิดลูกกระบาบเปิดมิตรบาบ
โทษ โทษจอไอ้ลูกไอ้จอตินหัวซื้อรับไม่ทันโลเลย
<laughs>
ไว้กินนักยี่น้อยกลายเปื่อยตุ้มไม่ทันโลละ
ตรงไม่ได้หรอกครับรู้แล้ว
เฮ้ยวันนี้กรองนี่วันนี้นางนางกล่าวมันเปลือก็ไม่รับวันนี้
เออ
ของดีอ่ะ
เห็นไหม
อ่าเนี่ย
อ่าต้องของดี
อ๋อเปียบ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  ใส่พักใส่พักเลยครับใส่พักเลย ใส่กี่ปลากล้วยเลยครับใส่กี่ปลากล้วยเลยได้เลยได้เลยได้เลย อืมใส่กี่ปลากล้วยเลยได้เลยได้เลย
ผมนี่เคี่ยวนั่นนะ
ครับ เคี่ยวมันกับอืมกล้วย มดไปจังเลยนี่ ปลอกมดไปโล่มึงเลย ตัวเดียวน้ำพักมันโลขึ้นลาวกับไม่ต้องเน้นน้ำแกงให้มา ใส่เกลือตะกี้ ก้าก้าวนะครับก้าวเราอีก ใช้น้ำพึ่งเวนทักช่องเวนโป้ครับช่องเวนโป้เพราะว่า มัน น้ำพักมันก็หวานอยู่แล้วน้ำเนื้อมันก็หวานอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้มาน้ำพึ่งเวน ก็ใช้อาริกาโต กับกับมันอย่างนั้นพอดีครับไม่ต้องไปให้มาไม่อือพอดีเลย ความเลย
โอ้ขี้โก้เลยนะ
กับจีโก้เลย เรียบร้อยครับ ยังเลือกมาตะโก้เหรอ
ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย
ใส่หลายเซฟหลายใส่น้อยเซฟน้อยอ่า นี่ครับถึงมันปอมเป็นเตือกเดี๋ยวนั้นร้อยครับ
โอ้
แต่นี่ต้มดูกันนัดพอดีเลยกันครับ พอดีเลยพอดีเลย
เก็บเก็บเลยตาหนูอ่ะนุตาหนูนู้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 
<laughs>
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเต็มแล้ว เฮ้ย ลอยคอได้ลอยก้อย
อ่า
ว่างว่างว่างนี่หน้ามากหน้ามากบ้านเรา
ที่น้ำน้ำน้ำ
ปักใต้
น้ำจิ้มจิ้มเด็ดอะไรด้วย อ่าน้ำจิ้มเด็ดเลยนะตอนนี้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ปิดอ่าได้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  ร้อยติดปิดปิดตายกันนี่ กับถึงได้รอมเลยครับ ได้น้ำรอมเลยได้น้ำรอมเลย สมน้ำได้ตายครับ อย่าใจเม็ดครับจิ้มก่อนจิ้มก่อน เหลวหอมนะ กลิ่นหอมลูกนาวจะขึ้นมาเลยเนี่ยครับสำคัญเดี๋ยวก็ใช้ทุกตายไปเลย เรามันจะหอมกลิ่นมะนาวครับ แต่ตัวเราจำส้มเก็บไปเลยหรือว่าที่ถึงเซ็ตโลมาใช้ส้มนาวทุกตายนั่นครับคือทุกมัน
อืมตาหนูว่าปลาเค็มหนูเลี้ยง
จิ้ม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 น้ำมาก่อน
พอได้กลิ่นแกงส้มฮะปลาเค็มอยู่ตาหนู ได้มา
กับพอดีเลย
อืมสากไว้ตะกันนะ
เนี่ยน้ำส้มนาวนี้ใช้ทุกตายก็คือพอดีเลยครับพอดีกรอบ ฉากไว้เลยลูก เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาตัวมาตักนะ อะไรแต่อะไรนี่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
กินแล้วกินแล้วงัวนึกกินวันจองอน อืมบับกระตะเกลือนเด็ก
ชอบจิ้มครับ
เจี๊ยบ
ที่บักไว้
เรื่องที่รถแดก
ไอ้หนุ่ยก็แข็งอยู่
มาเราว่าเราขอเลยมาเดี๋ยวเว้ยเห็นไหม
เอา ตักซี่ละดิ
เปียบเปียบ
พี่เร่คนนั่นเนาะ เห็นก็ว่าปันนี้กินเหล้าได้คนปันนี้
กับคนตกแน่นอน
น่า
ครับซึ่งมันเป็นเวลาของเรา กับอากาศพ้นๆมันนี่
ฝนมันเหลือฝนตัวเลย
ไอ้ยันเนี่ยเสื้อหลอกไง
เบียร์กระจุนน้ำ
นวดมา
แต่จำได้เจ้าเรื่องว่า หัวกระจุน
โอ้พี่ปลาก้อยดอกเบอร์
แม่ชอบแม่ชอบ
แม่จบ
แม่
หล่อ
ที่ปลาก็กินโล
แม่ชอบอะไรบ้างนี่ ห้องชอบแม่
กินโลยที่ปลาก็ดี
อร่อยหมาปลาใช้แหวน อร่อย
ในบังกรดทำไม
ร้อยร้อยกว่านะ
ไอ้บังนะไอ้แรงกันนะไอ้แรงบังนะ
เก่งต้มเก่งเพชรต้องยำเครื่องเคียงข้างน้ำมาได้มากมีตะกลายที่มินดีปีน้องกระบองเขามีของที่มีค่าไม่ต้องให้รู้ให้ราวีดิสมราช ตามประสาบ้านทุ่ง ตามประสาบ้านทุ่ง เสน่ห์บ้านทุ่ง